พระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมสำหรับย่างก้าวของข้าพระองค์ เล่าเรื่องพระคัมภีร์ BIBLE Story กับศาสนาจารย์มนุนศักดิ์กมลมาตยกุล
ผมก็จะนำพี่น้องมา ศึกษา พระธรรมโรมนะครับเรามาถึงบทที่แปดนะ ครั้งที่แล้วก็ได้พูดถึง ในบทในข้อที่หกถึงข้อที่แปดนะครับ ว่า เรามีเสรีภาพนะครับใน ชีวิตที่มีในพระเยซูคริสต์เจ้าแต่เราต้องตัดสินใจเลือกให้ดี ก่อนที่เราจะมาพบพระเยซูเราไม่มีเสรีภาพเราตกเป็นทาสของบาปและความตายนะอยู่ภายใต้กฎนั้นเมื่อเรามาเชื่อพระเยซูเรามีอีกกฎหนึ่ง กฎ แห่งพระวิญญาณนะครับในพระเยซูคริสต์เจ้า นี่ทำให้เราชนะกฎแห่งบาปและความตายแต่ถึงกระนั้นก็ตาม เราก็ต้องเลือกอีกนะครับถ้าเรา จะดำเนินชีวิตที่ชนะบาปและความตายนี่เราต้องดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณนะแล้วก็มาจบลงที่ว่าสิ่งที่จะกำหนดว่าเราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณหรือไม่ก็ดูที่ว่าเราปักใจอยู่กับสิ่งใด เราปักใจอยู่กับเรื่องของฝ่ายวิญญาณจิต เราปักใจอยู่กับพระวิญญาณของพระเจ้ากับพระคำของพระเจ้าพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราก็จะมีชัยชนะเหนือ ความบาปนะครับ แล้วก็เอ่อแต่ถ้าเราเลือกปักใจอยู่กับฝ่ายเนื้อหนัง เราก็จะกลับไปสู่ภายใต้กฎของบาปและความตาย เนื้อหนังก็จะมาครอบคลุมชีวิตเรามีอิทธิพลเหนือชีวิตของเราเพราะฉะนั้นพระคำพระเจ้านะ ใน โรมนะครับบทที่แปดเนี่ยข้อเก้า เปาโลจึงบอกว่าถ้าพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในท่านทั้งหลายจริงๆแล้ว ท่านก็ไม่ได้อยู่ ใต้เนื้อหนัง ไอ้คำว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันหมายความว่ายังไง มันก็หมายความว่าประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หมายความว่าพระวิญญาณของพระเจ้า ได้เข้ามามีบทบาทมีอิทธิพลเข้ามาครอบครองชีวิตจิตใจของเราจริงๆ และเมื่อเราอยู่ภายใต้กฎ ของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระคริสต์เนี่ย เราเราก็ไม่ได้อยู่ใต้เนื้อหนัง เราก็ได้หลุดพ้นจากกฎแห่งบาปและความตาย เพราะฉะนั้นเอเฟซัสบทที่ห้าข้อสิบแปดจึงบอกจงประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ น้ำพระทัยของพระเจ้าคือให้ ลูกของพระเจ้าทุกคนเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พระวิญญาณครอบครองแล้วเนื้อหนัง ก็จะไม่สามารถมาควบคุมชีวิตของเราได้นะครับอันนี้คือกุญแจสำคัญนะครับกุญแจสำคัญ เมื่อครั้งที่แล้วเมื่อวานเมื่อคืนนี้ผมพูดถึงว่าแม้เรามีชีวิตใหม่เราบังเกิดใหม่แล้วแต่เราสามารถกลับไปอยู่ในเนื้อหนังได้ นะผมอ่านหนึ่งโครินธ์บทที่สามให้พี่น้องได้ฟังแล้วเปาโลพูดกับผู้เชื่อที่โครินธ์ว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ฝ่ายเนื้อหนังเพราะว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยมันแสดงออกถึงอำนาจของเนื้อหนังที่ทำงานอยู่ในชีวิตของเขา เพราะฉะนั้นเป็นไปได้แม้เราเป็นคริสเตียนและบังเกิดใหม่ด้วยมีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ภายในเรานะครับ แต่ว่าชีวิตที่แสดงออกมามันไม่ได้เป็นชีวิตที่ ถูกควบคุมโดยพระวิญญาณกลับกลายเป็นชีวิตที่ถูกควบคุมด้วยเนื้อหนังอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการที่เราจะยอม เอ่อให้ฝ่ายใดมีอิทธิพลเหนือชีวิตของเราเราจะปักใจอยู่ฝ่ายไหนฝ่ายใดฝ่ายนั้นก็มีอิทธิพลเหนือชีวิตของเรา แล้วเปาโลก็ได้พูดต่อไปนะครับว่าคนที่จะดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณได้ประการแรกคือเขาต้องมีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ภายใน ของเขาก่อนถ้าเขาไม่มีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ภายในเขา ก็ไม่ต้องพูดถึงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วเปาโลก็บอกว่าเครื่องสิ่งที่จะพิสูจน์ว่าบุคคลใดเป็นของพระคริสต์เนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าเขาไปโบสถ์ไม่ใช่เพราะว่าเขามีพระคัมภีร์ ไม่ใช่เพราะเขาถวายทรัพย์นะไม่ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเป็นคริสเตียนไม่ใช่เพราะว่าพ่อแม่เขา พาเขาไปโบสถ์หรือพ่อแม่เป็นคริสเตียนเขาเกิดมาในครอบครัวคริสเตียนเขาก็เลยเป็นของพระเยซูไม่ใช่ครับ ถ้าตามพระธรรมตรงนี้นะครับบอกว่าผู้ใดไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์ผู้นั้นก็ไม่เป็นของพระองค์เพราะ เปาโลได้ชี้ขาดเลยว่า สิ่งที่จะพิสูจน์ยืนยันว่าคนไหนเป็นคริสเตียนจริงๆเป็นของพระเยซูจริงๆก็คือคนนั้นมีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ภายในของเขา เมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งยังไม่เกิดนะครับในอนาคต พระองค์จะมารับผู้ที่มีพระวิญญาณ บริสุทธิ์อยู่ภายในเท่านั้นคนที่ไม่มีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ภายใน พระองค์จะไม่มารับเพราะว่าพระองค์มารับ ผู้ที่เป็นของพระองค์ ผู้ที่ไม่ได้เป็นของพระองค์พระองค์ก็ไม่มารับแล้วในนี้บอกผู้ที่เป็นของพระองค์ก็คือผู้ที่ มีพระวิญญาณของพระคริสต์ นะเพราะตรงนี้บอกว่าผู้ใดไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์ผู้นั้นก็ไม่เป็นของพระองค์ นั้นเมื่อเรามีพระวิญญาณของพระคริสต์คือพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้ว ให้เราได้ สัมพันธ์ใกล้ชิดสนิทกับพระองค์นะ แล้วก็บอกว่าเปาโลบอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเรานี่แหละ จะทำให้กายของเราเนี่ย ฟื้นขึ้นมาจากความตาย เปาโลบอกว่าแม้เรามีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ภายในเราเรามีชีวิตใหม่แล้วก็ตามแต่กายเนื้อหนังของเราเนี่ยวันหนึ่งก็ต้องตาย ต้องเปื่อยเน่าไป นะ แต่ว่าพระวิญญาณที่เวลานี้พระองค์อยู่ภายในเรานั้น พระองค์นั่นแหละจะทำให้กายของเราที่ตายแล้วเนี่ยเป็นขึ้นมาใหม่ เหมือนที่พระวิญญาณทำให้กายของพระคริสต์ที่ตายแล้วฟื้นขึ้นมาจากความตายฉันใด พระวิญญาณนี้ก็จะทำให้กายของเราที่ตายไปแล้วฟื้นขึ้นมาจากความตาย บางคนนะครับก็มีปัญหาเคยถามว่าเอ๊ะ ถ้าเราเชื่อพระเยซู แล้ว เกิด สงครามหรือมีปัญหา หรือต้องเสียชีวิตแบบ ในทะเลนะครับหรืออะไรต่างๆในอุบัติเหตุขึ้นมา แล้วเวลาฟื้นขึ้นมานี่จะมีปัญหาหรือเปล่าหรือ ผู้เชื่อแล้วก็ เมื่อเสียชีวิตศพเขาไปเผา แล้วเวลาฟื้นขึ้นมาเนี่ย เขาจะฟื้นขึ้นมาแล้วมีกายใหม่หรือเปล่า มีแน่นอนนะครับพี่น้องไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เอ่อหลายคนก็เสียชีวิตในสงครามนะโดนระเบิดโดนต่างๆชิ้นส่วนไม่รู้ไปไหนนะครับบางคนก็เสียชีวิตในทะเล เรือ ล่มในทะเลบางคนก็เสียชีวิต ในกองเพลิงนะ คริสเตียนสมัยรุ่นแรกนะครับเสียชีวิต เพราะถูกสิงโตฉีกร่างเป็นชิ้นๆกระจัดกระจายไปหมดเอ๊ะเวลาเขาฟื้นจากความตายมันจะมีปัญหาเปล่าไม่มีนะครับสำหรับพระเจ้า ฟื้นมาจากความตายเราจะมีกายใหม่นะครับก็ขอบคุณพระเจ้าอันนี้แหละครับเป็น เป็นความหวังใจของเรานะและให้รู้ว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น ทรงอยู่กับเราและจะช่วยเราและเป็นผู้ที่จะทำให้เรานะเป็นขึ้นมา พร้อมกับกายใหม่นะครับ เป็นกายสวรรค์ ที่จะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่เปื่อยเน่า นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าเตรียมมาให้กับเราที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า แล้วก็ เปาโลได้พูดต่อไปว่า ในฐานะที่เราบังเกิดใหม่โดยพระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ย เราก็ไม่เป็นหนี้ฝ่ายเนื้อหนัง เราไม่จำเป็นต้องอาลัยอาวรณ์กับ วิถีชีวิตเดิมชีวิตเก่า เราไม่เกี่ยวข้องเราไม่ผูกพันนะเราไม่ต้องรู้สึกว่าเราเป็นหนี้นะที่เราจะต้องกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมเราตัดขาดแล้วนะครับจริงๆแล้วเราเป็นหนี้ฝ่ายวิญญาณนะครับเราเป็นหนี้ของพระเจ้าเราเป็นหนี้ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงให้ชีวิตใหม่แก่เราผู้ให้เราได้บังเกิดฝ่ายวิญญาณนะพระองค์นั้นดีต่อเราพระองค์ได้มาให้ชีวิตใหม่แก่เรานะเราจึงควรที่จะดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ ไม่ใช่กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม มุ่งหน้าไปสู่ ชีวิตในวิถีทางของพระเจ้าโดยให้พระวิญญาณนำแล้วเราก็ตามพระองค์อย่าให้เนื้อหนังนำเราชีวิตเก่าเราคือให้เนื้อหนังนำชีวิตใหม่นั้นต้องให้พระวิญญาณนำเปาโลย้ำตรงนี้เลยนะครับพูดกับคริสเตียนด้วยนะบอกว่าถ้าท่านทั้งหลายดำเนินชีวิตตามฝ่ายเนื้อหนังแล้วท่านจะต้องตาย คือความบาปเนี่ย มันนำไปสู่ความตายเสมอ เนื้อหนังจะนำไปสู่ความตายเสมอ มันไม่เคยเปลี่ยนทิศทางเลยนะครับเนื้อหนังเนี่ยมันจะนำเราออกห่างจากพระเจ้ามันจะนำเราไปสู่ความบาป มันจะนำเราไปสู่สิ่งที่ขัดแย้งกับน้ำพระทัยของพระเจ้าสวนทางกับพระวิญญาณบริสุทธิ์กาลาเทียบทที่ บทที่ห้าบอกเลยนะครับต่อสู้กัน พระวิญญาณไปทางหนึ่งเนื้อหนังก็จะไปอีกทางหนึ่งสองอำนาจนี้ชักกระเยาะกันอยู่ต่อสู้ เราต้องเลือกร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเปาโลเตือนเลยนะ ถ้าเราไปร่วมมือกับฝ่ายเนื้อหนังสุดท้ายก็จะไปสู่ความตายนะไปสู่ความตายนะ เพราะฉะนั้น อย่าไปคิดว่าดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราได้บังเกิดใหม่เราได้รับความรอดแล้วเชื่อในพระเยซูแล้ว เราได้รับชีวิตใหม่แล้ว อย่าประมาทนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่จดจ่อดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณเดินไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เราดื้อรั้นแล้วก็ เขาเรียกว่าดับพระวิญญาณเนี่ยสวนทางดื้อรั้นจะเดินไปในความบาปตลอดจะตามเนื้อหนังไปตลอด เปาโลเตือนเลยว่า ชีวิตในฝ่ายเนื้อหนังเนี่ยในที่สุดแล้วก็คือความตาย เพราะฉะนั้นอย่าเดินในทางนั้นนะครับ แล้วก็บอกว่าแต่ถ้าเราดำเนินตามฝ่ายพระวิญญาณเนี่ยเปาโลบอกเลยนะครับว่าเราก็จะทำลายการของฝ่ายกาย หมายถึงว่ากิจการของเนื้อหนัง กิจการของโลกียวิสัยนะตัณหาเนื้อหนังตัณหาตาต่างๆนี่ก็จะไม่มีอิทธิพลเหนือตัวเรา นะสิ่งเหล่านั้นที่เคยครอบงำเรานั้นจะหลุดออกไปนิสัยเก่าๆก็จะหลุดออกไปนะสิ่งใหม่ๆก็จะเข้ามาแทนที่อันนี้เป็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ใช่ผลงานของเนื้อหนัง ถ้าอาศัยกำลังของเราเองเนี่ยมันจะมีแต่ผลงานเนื้อหนังออกมา ซึ่งเกิดจากเนื้อหนังก็เป็นเนื้อหนังพระเยซูตรัสกับนิโคเดมัส ซึ่งเกิดจากพระวิญญาณนะก็เป็นผลของพระวิญญาณ เพราะฉะนั้นเราเกิดจากพระวิญญาณเราเป็นผลของพระวิญญาณแต่เราต้องดำเนินชีวิตเพื่อให้ผลของพระวิญญาณนะครับทั้งเก้าประการเนี่ยได้ปรากฏในชีวิตของเรามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้ว งานของเนื้อหนังก็จะหลุดออกไปจากชีวิตของเรา นะครับอย่างหมดสิ้นนะ ในนี้เปาโลก็เลยบอกว่าพระวิญญาณทรงนำผู้ใดผู้นั้นก็เป็นบุตรของพระเจ้า ข้อนี้หมายความว่าไงครับหมายความว่า วิถีชีวิตของบุตรของพระเจ้าเอกลักษณ์ของบุตรของพระเจ้าคืออะไรคือดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณนั่นเอง ถามว่าพระเยซูดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณไหมแน่นอนที่สุดพระเยซูเป็นแบบอย่างให้แก่เรานะครับ เมื่อพระองค์ขึ้นมาจากน้ำนะบัพติศมาที่แม่น้ำจอร์แดนไปอ่านเลยนะครับพระวิญญาณก็ทรงนำพระองค์เข้าไปในถิ่นทุรกันดารเห็นไหมครับพระวิญญาณนำพระเยซูพระเยซูไปตามการทรงนำของพระวิญญาณ นะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งน้องชายบอกว่าพระเยซูถ้าอยากดังก็ไปเลยเข้าเยรูซาเล็มไปตอนนี้ไปแสดงอิทธิฤทธิ์ในยอห์นบทที่เจ็ดพระเยซูบอกยังไม่ถึงเวลาของเรา ส่วนพวกท่านมีเวลาเสมอนะยังไม่ถึงเวลาของเราเพราะฉะนั้นพระเยซูเนี่ยเคลื่อนชีวิตของพระองค์เนี่ย ตามจังหวะเวลาในการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ช้าเกินไปไม่เร็วเกินไปทุกอย่างนะครับให้พระวิญญาณทรงนำเราก็ต้องฝึกนะครับเรื่องนี้เราก็ต้องฝึกนะผมเข้าใจว่ามันไม่ง่ายเพราะชีวิตเดิมของเราเราเดินตามเนื้อหนัง เราต้องมาเดินในทางใหม่นะวิถีชีวิตใหม่ตามพระวิญญาณ มันก็ต้องฝึกนะครับมันไม่ใช่ปุ๊บปั๊บก็ ก็คุ้นเคยได้เลยนะ มันก็คือเราต้องเรียนรู้จักนะฟังแล้วก็สังเกตการกระตุ้นของพระวิญญาณการเร้าใจพระวิญญาณอ่านพระคำพระเจ้าและดูซิว่าสิ่งที่กระตุ้นข้างในเนี่ยมันสอดคล้องกับพระคำพระเจ้าในวิธีทางที่ถูกต้องหรือไม่ นะอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่เราต้องตรวจสอบแล้วก็วินิจฉัยแล้วก็ระมัดระวังนะเอเฟซัสบอกให้ระมัดระวังการดำเนินชีวิตให้ดีอย่าเป็นคนโง่เขลาไม่รู้เหนือรู้ใต้ใครพูดอะไรก็เชื่อหมดนะกระตุ้นอะไรมาก็ไปหมดมันไม่ใช่เราต้องมีวิจารณญาณนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้ว ลูกของพระเจ้านะฮะ ควรจะดำเนินชีวิตโดย มีพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำนะมีพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำแล้วก็ เปาโลบอกว่าถ้าพระวิญญาณนำเราจริงๆเราเดินกับพระเจ้าเนี่ยเราจะไม่ตกเป็นทาสของความกลัว เราจะไม่ ต้องหวาดกลัวนะ อีกต่อไปเพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่กับเราและประทานสันติสุขประทานความมั่นใจให้แก่เราให้เรารู้สึกอบอุ่นมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยแม้ในท่ามกลางโควิดนะวิกฤตการณ์เศรษฐกิจเราก็มั่นคงแล้วก็ปลอดภัยเพราะว่าพระวิญญาณเต็มล้นอยู่ภายในเรา ปลอบโยนนะให้ให้เรามี กำลังใจที่เข้มแข็งอันนี้สำคัญมากนะครับแล้วพระวิญญาณเป็นพยานร่วมกับวิญญาณจิตของเรา นะอันนี้บอกเลยให้เราร้องเรียกพระเจ้าว่าอับบาคือพ่อ อับบานี่ก็ในในในฉบับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งแปลว่าคือพระบิดาแต่ฉบับสอง ศูนย์หนึ่งหนึ่งบอกว่าวงเล็บพ่อ อันนั้นถูกต้องกว่าคืออับบาเนี่ย เป็นคำที่ เด็กคนยิวเนี่ยเรียกพ่อของเขา ในบ้าน เป็นคำที่สนิทสนมใกล้ชิดนะ ถ้าเป็นคนไทยก็คือพ่อนะคนจีนก็ป้านะป้า มัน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 สนิทนะเป็นคนในครอบครัวจริงๆนะ อันนี้เป็นความรู้สึกลึกๆในวิญญาณจิตของเราที่เรามีความมั่นใจมีความผูกพันนะ อันนี้เป็นสิ่งซึ่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากเราต้องรู้ว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า พระวิญญาณเป็นพยานร่วมกับวิญญาณจิตของเราและเราก็ต้องดำเนินให้พระวิญญาณนำชีวิตของเราให้เราดำเนินให้สมกับฐานะของการเป็นลูกของพระเจ้า คือดำเนินตามพระวิญญาณของพระเจ้า นี่สำคัญมากแล้วก็ ในนี้บอกเลยเมื่อเราเป็นบุตรเราก็เป็นทายาททายาทนี่เป็นภาษากฎหมายนะครับหมายถึงว่าเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับมรดก จาก บุพการีนะครับจากพ่อแม่นี่เป็นภาษากฎหมายเลยนะครับ มรดกนะครับเป็นทายาทที่จะได้รับมรดกร่วมกับพระคริสต์ โอ้ อันนี้เป็นฐานะที่ยิ่งใหญ่มากนะ เปาโลก็อธิษฐานเลยในเอเฟซัสว่าขอพระเจ้าเปิดตาใจของ พี่น้องคริสเตียนทั้งหลายให้รู้ว่าพระเจ้าได้ทรงเตรียม มรดกอันรุ่งเรืองยิ่งนัก ให้กับทุกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า ทำไมเปาโลถึงอธิษฐานแบบนี้ เพราะเปาโลไม่อยากจะให้ลูกของพระเจ้าเนี่ยตาโตเท่าไข่ห่านเมื่อเห็นเงิน เห็นทองคำเห็นไอ้ผลประโยชน์ต่างๆของโลกนี้แล้วก็โอ้โหเกิดความโลภแล้วก็ เรียกว่า วิ่งตามนะทรัพย์สมบัติในโลกนี้จนไม่ได้สนใจในการพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าเพราะความโลภจะทำให้เราห่างไกลจากความเชื่อและตรอมตรมด้วยความทุกข์ แต่ถ้าตาใจเราสว่างและเราเห็นชัดเจนว่าแท้ที่จริงแล้วมรดกที่ พระเจ้าเตรียมให้เราที่เราจะได้รับร่วมกับพระเยซูเนี่ย มันยิ่งใหญ่และมีสง่าราศีและยั่งยืนมั่นคงตลอดไปเงินมากองเท่าภูเขาทองคำกองเท่าภูเขา ก็เทียบไม่ได้กับมรดกอันยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้เพราะว่ากองเท่าภูเขาในโลกนี้ตายไปก็เอาไปแม้แต่ ขี้ผงก็ไม่ได้เลยนะครับทิ้งไม่หมดเลยมีเงินมากองไม่รู้กี่ร้อยล้านกี่พันล้านตายไปก็เอาไปแม้แต่บาทเดียวก็เอาไปไม่ได้นะครับแต่มรดก ที่พระเจ้าเตรียมให้เราในพระเยซูเนี่ยที่เราจะร่วมครองกับพระองค์เนี่ย โอ้มันยิ่งใหญ่มากนะครับทั้งในโลกนี้ด้วยและ ในโลกหน้าด้วย เมื่อเราเชื่อวางใจพระเยซูติดตามพระเยซูเมื่อพระองค์กลับมาเราก็จะฟื้นจากตายมีกายใหม่ครองโลกนี้ร่วมกับพระเยซู หนึ่งพัน ปี หนึ่งพัน ปีนะครับ และถ้าเรา เข้มแข็งรักษาความเชื่อและมีชัยชนะร่วมกับพระองค์เนี่ย เราก็จะได้รับสิทธิอำนาจจากพระเยซู พิพากษาตัดสินคดีต่างๆนะเราจะ ครอบครองโลกโลกนี้ร่วมกับพระเยซูเราก็จะเป็นข้าราชการในรัฐบาลของพระเยซูคริสต์เจ้า นะฮะอันนี้คือมรดกนะครับที่เตรียมไว้อันนี้ไม่นับแผ่นดินสวรรค์นะครับแผ่นดินสวรรค์ที่ ท้องฟ้าใหม่แผ่นดินโลกใหม่อันนี้นับเฉพาะโลกเนี่ยโลกใบเดิมนี่นะครับ ในยุคพันปีเนี่ย เราก็จะได้ครอบครอง ร่วมกับพระเยซูคริสต์เจ้านั่นคือส่วนหนึ่งของมรดกกายใหม่นี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งของมรดกเพราะพระเยซูมีกายใหม่เราก็จะมีกายใหม่นั่นเป็นส่วนหนึ่งของมรดกนะครับพระเยซูได้รับอันนี้เราก็ได้รับร่วมกับพระองค์ด้วย นั่นเป็นกายที่มีสง่าราศี มันเรื่องเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากเพราะฉะนั้น อย่าไปตาโตเท่าไข่ห่านได้เห็นทองคำเห็นเงินเห็นอะไรมากมายมันเป็นสิ่งที่ เล็กน้อยมากนะครับแล้วก็อยู่ชั่วคราวเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นอย่าให้สิ่งเหล่านี้มาล่อตาล่อใจจนทำให้เราเนี่ยห่างไกลจากความเชื่อแล้วก็ ดำเนินชีวิตขัดแย้งกับน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ ไปเที่ยวหลอกไปโกงไปขโมยไปเอาของต่างๆเหล่านี้ไม่สัตย์ซื่อกับพระเจ้าเพราะความโลภอันนี้โอ้โหเสียหายมากมายนะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณพระเจ้านี่คือพระคำของพระเจ้านะฮะที่บอกให้เราได้รู้ว่าเราเป็นใครเมื่อเราเชื่อในพระเยซู เราเป็นลูกพระเจ้าโดยความเชื่อ เราควรจะดำเนินชีวิตให้สมกับเป็นลูกของพระเจ้า ไม่ใช่เป็นลูกของมารนะ เหมือนเปาโลเหมือนพระเยซูตรัสกับคนยิวใน ยอห์นบทที่แปดเนี่ยพวกเขาเคลมว่าเขาเป็นลูกของอับราฮัม พระเยซูบอกถ้าท่านเป็นลูกของอับราฮัมเนี่ยท่านจะไม่ประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ท่านจะเชื่อฟังเรา แท้ที่จริงเนี่ยพ่อของท่านเนี่ยไม่ใช่อับราฮัมหรอกพ่อของท่านคือมารท่านเลยคิดจะฆ่าเรา โอ้พระเยซูก็ตรัสตรงมากพวกนั้นก็ควันขึ้นโมโหเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเขา เขาไม่รู้หรอกว่าเขาอาจจะคิดว่าโดยสายเลือดเนี่ยเขาเป็นลูกลูกหลานของอับราฮัมแต่วิญญาณที่เขามีอยู่นั้นไม่ใช่เป็นวิญญาณเดียวกับอับราฮัมเพราะฉะนั้นเราเป็นลูกพระเจ้าเราเกิดจากพระเจ้า แต่เราก็ต้องสำรวจว่าทุกวันนี้วิญญาณที่ขับเคลื่อนชีวิตเราเนี่ยมันเป็นวิญญาณของโลกนี้หรือพระวิญญาณของพระเจ้ากันแน่ที่ขับเคลื่อนชีวิตของเราในทุกวันนี้นะครับ
เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนุนศักดิ์กมลมาตยกุล